ตลอดระยะเวลากว่า 40 ปีที่ดำเนินธุรกิจมา เราไม่เพียงมุ่งเน้นแค่เรื่องผลิตภัณฑ์ การจัดจำหน่าย และการให้บริการ แต่การส่งต่อความรับผิดชอบต่อสังคม คือสิ่งที่บริษัทเน้นย้ำและดำเนินเป็นนโยบายหลักมาอย่างต่อเนื่อง และในปี 2567 ที่ผ่านมา เราร่วมมอบโอกาสในการสร้างชีวิตใหม่ให้กับโครงการ 1 หัวใจสู่ชีวิตใหม่สำหรับโรคหัวใจพิการวิกฤตในทารก ของมูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก นอกจากนี้เรายังเล็งเห็นความสำคัญในการสร้างโอกาสให้กับผู้ป่วยทางด้านดวงตา ด้วยการติดตั้งฟิล์มกรองแสงคุณภาพ ภายใต้แบรนด์ Hi-Kool ให้กับทางโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางทางด้านดวงตา
คือเนื่องจากว่าโรงพยาบาลเรา มีภารกิจหลักคือเป็นทางด้านจักษุแต่จริงๆแล้วเรามีการให้บริการโรงพยาบาลทั่วไปด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วเราเป็นแหล่งผลิตนะคะจักษุแพทย์และพยาบาลทางจักษุที่มีความเชี่ยวชาญทางจักษุลักษณะนี้ถามว่าในส่วนที่การติดฟิล์ม Hi-Kool ของบริษัทลีวณิชเราต้องการมานานแล้วนะคะแต่ด้วยภารกิจของเราเนี่ยที่คนไข้จักษุเนี่ยมีปริมาณมากขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วเราใช้งบประมาณส่วนหนึ่งในการซื้อเครื่องมือทางจักษุโครงการ CSR ของบริษัทลีวณิชเนี่ยเป็นประโยชน์มากสำหรับโรงพยาบาลเรานะคะในส่วนตรงนี้เนื่องจากเครื่องมือทางจักษุเนี่ยเป็นเครื่องมือที่มีความละเอียดอ่อนเป็นตัวเลนส์การควบคุมอุณหภูมิในตัวอาคารเนี่ยทำให้เลนส์น่ะไม่เป็นฝ้างั้นการตรวจคนไข้เนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นตรวจได้เร็วมากขึ้นค่ะในส่วนตรงนี้ค่ะ
การบริจาคติดตั้งฟิล์มกรองแสงให้กับโรงพยาบาลตา เปรียบเสมือนการส่องแสงสว่างให้กับดวงตาของผู้ป่วย เพราะปัญหาทางสายตาเป็นหนึ่งในปัญหาที่พบได้บ่อยในปัจจุบัน การเสื่อมสภาพตามวัยและโรคต่างๆที่เกี่ยวข้องกับดวงตา หากปล่อยทิ้งไว้และไม่ได้รับการรักษา อาจส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตได้ ปัจจุบัน Hi-Kool ไม่ได้มุ่งเน้นแค่พัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภคของเราเพียงเท่านั้น Hi-Kool เราเห็นถึงความจำเป็นในการสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมของการพักฟื้นและรักษาสายตาของผู้ป่วย เพราะว่าการเกิดแสงจ้า แสงสะท้อนหรือรังสี UV เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อการรักษาสายตาของผู้ป่วยได้ เราจึงให้ความสำคัญกับผู้ป่วยที่มารักษาปัญหาทางสายตา เพราะว่าการรักษาทางสายตาเนี่ยไม่เพียงแค่ช่วยให้ผู้ป่วยได้กลับมามองเห็นได้ชัดเจนขึ้นเท่านั้น แต่ยังคงส่งผลดีต่อคุณภาพชีวิตในหลาย ๆ ด้านของเขาอีกด้วย และนอกจากการสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับผู้ป่วยทางสายตาแล้ว การติดตั้งฟิล์มกรองแสงยังสามารถลดค่าใช้จ่ายทางด้านการใช้พลังงานไฟฟ้าให้กับโรงพยาบาลอีกด้วยค่ะ
ช่วงแรกที่รองอำนวยการมาแจ้งนี่ดีใจมากเลย พยาบาลทุกจุดบริการเนี่ยมานั่งประชุมเลยเราจะติดตรงจุดไหนบ้างโดยเฉพาะจุดถ่ายภาพทางจักษุที่เขาต้องการห้องมืด ซึ่งก่อนหน้านี้เราพยายามเอาผ้าไปปิดทำอะไรไปเนี่ยมันมีฝุ่นพอได้ฟิล์มมาตัวเนี้ยมันช่วยให้โรงพยาบาลมีศักยภาพและมีสภาพของห้องถ่ายภาพในห้องมืดเนี่ยดีขึ้นเยอะเลยค่ะในส่วนตรงนี้นะคะถ่ายภาพได้ดียิ่งขึ้นนะคะ
บริษัท Hi-Kool เรานะครับได้ดำเนินธุรกิจจำหน่ายฟิล์มกรองแสงมาเป็นเวลามากกว่า 40 ปีนะครับเราเลยมั่นใจว่าเราค่อนข้างที่จะมีความชำนาญและก็ประสบการณ์ในธุรกิจฟิล์มกรองแสงในประเทศไทยเนี่ยเป็นอย่างมากครับ Hi-Kool Film เราเน้นพัฒนาคุณภาพของฟิล์มกรองแสงและจะจำหน่ายฟิล์มกรองแสงคุณภาพสูงเพื่อที่จะได้ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นฟิล์มกรองแสงรถยนต์ฟิล์มกรองแสงอาคารด้วยการเลือกสรรวัตถุดิบที่ดีที่สุดเพื่อให้ได้ฟิล์มกรองแสงที่ป้องกันความร้อนได้ดีและเหมาะกับการใช้งานและสภาพอากาศในประเทศไทยครับด้วยปัจจัยที่กล่าวมาข้างต้นนะครับทำให้ Hi-Kool Film สามารถสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและทำให้เราก้าวขึ้นเป็นฟิล์มกรองแสงที่ลูกค้าเลือกใช้เป็นอันดับหนึ่งทั่วประเทศนอกจากนี้นะครับเรายังไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์และยกระดับมาตรฐานของสินค้าให้ได้คุณภาพสูงสุดนอกจากนี้เรายังมีความพร้อมด้านศักยภาพที่มีความเชี่ยวชาญในการติดตั้งฟิล์มกรองแสงมาอย่างยาวนาน
ในนามบริษัทลีวณิชผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายฟิล์มกรองแสง Hi-Kool และซุปเปอร์ Hi-Kool ที่อยู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานกว่า 40 ปี เราขอขอบคุณคุณลูกค้าและตัวแทนจำหน่ายของเราทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งมอบโอกาสและส่งต่อความรับผิดชอบต่อสังคมมาด้วยกันอย่างต่อเนื่อง เราสัญญาว่าจะมุ่งมั่นและพัฒนาและร่วมส่งต่อโอกาสอันดีเหล่านี้ให้สมกับที่มอบให้เราเป็นแบรนด์ฟิล์มกรองแสงที่ลูกค้าเลือกใช้เป็นอันดับหนึ่งทั่วประเทศ